ค่ะ
วันนี้
เราจะมากิน
เราจะมา กิน ก
ตำกบ
บปลาทูตำกบนะคะ
เหมือนกัน
ป่นกบเด้อจ้าพี่น้องเด้อมาปิดป่นกบนำกันจ้าพี่น้องเด้อนี่ค่ะ กบตัวใหญ่ๆอ่ะ แกะใส่เลย
จับจับจับ จับ
อ่า เอาขี้ออกเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ นี่ กบตัวใหญ่ๆเด้อค่ะ นี่ อ่า อ่าปีใหม่ตามตามเบาๆค่ะลูกเออ นี่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ น้องแม่เมียงกับน้องปีใหม่ตำป่นกบเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
อาจจะไปใจอันนี้บ่
อันนี้เอาไว้คนเอาไว้ตัก
เดี๋ยวคนก่อนเลย
อ่าปีใหม่ตามตาม ป่นกบเด้อค่ะ พี่น้องเด้อมากินป่นกบนำกันเด้อ สลับกันตามปีใหม่อย่าอย่า
ตั้มบ่ได้ดอก
อย่ามองเข้าไปในครกอย่ามองเข้าไปในครกเดี๋ยวมันกระเด็นใส่
มา มาเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะให้หาย
อืมให้พี่ให้น้องตามก่อนแป๊บนึงโอเค
อ้าวเขาไม่ต้อง ไม่ต้องเล่น
จ้าพี่น้องมามีป่นกบเด้อค่ะน้องปีใหม่กับน้องไม่มีคนป่นกบให้กินสู่กินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เนี่ยแม่จ๋า ใช่อันนี้ใช่
ยังยังยัง อ่ะปีใหม่ตามที่ล่ะ อ่ะไม่ตามก็มาให้พี่
ตั้งอยู่
อ่ะตามอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนที่ตามหน่อยอ่ะเปลี่ยนพี่ตามหน่อย
เดี๋ยว ตั้ง มา ตั้งเบาๆ
ไอ้ นี่ตานะบอก
ตามก่อนตามก่อน โอ้ยพี่น้องตามแบบ สุดยอดเด้อตำแห้งอ่ะอ่ะตำให้ละเอียดก่อนละเอียดหรือยังตำก่อนอย่าอย่าไปมอง
ละเอียดแล้วละ
อย่าไปมองตำอีกตำละเอียดละเอียด
ตั้งละเอียดแล้ว
อันไหนเป็นลาตา
เอ๊ะแม่จะไปข้างนะ อ่ะ ไป แม่แหลกแล้ว
อ่ะเร็วเร็วเร็วตำตำ นั่งสวยๆพี่ใหม่นั่งสวยๆอ่าอ่า
แหลกแล้วประมาณนั้นแหลก
แหลกแล้วเอามะเขือใส่
เมื่อกี้
จ้าอ่ะ มะเขือใส่อ่ะเอามะเขือใส่ให้หมดเลย อ่ะตาม นี่ตำป่นกบใส่มะเขือด้วยค่ะ พี่น้องมะเขืออ่อนๆด้วยจ้า
ได้อีก
ใส่ให้หมดเลยค่ะมะเขือใส่ให้หมดเลยจ้ะ
ได้อีก ได้มา
นี่ตำอยู่หลังบ้านด้วยค่ะพี่น้องเด้อ อ่าตามพี่ใหม่มิ้นตำเบาๆ อืมตำนี่เออคนตำเด้อค่ะ พี่น้องเด้ออืม มันจะพาไปส่องมึงอ่ะอู้ ละเอียดแล้วตัวนั้นตาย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  อะละเอียดแล้วอู้อู้เอาเอาถ้าพี่มาคนแน่ ถ้าพี่มาคนแน่อืม
คนจังเลย
คนพริกมันขึ้นที่ไรมันเข้ากัน
ฮะ
เออเขามาตรงกลางเอาลงมาตรงกลางแล้วก็ตำเออเอาตำให้มันละเอียดตำให้มันละเอียดเอาถ้าพี่ออกที่นี่เอาอ่าสากตำต่ออ่าตำอืมตำก่อนตำก่อนให้มันละเอียดก่อนนะโอ้โหมากินป่นกบนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อป่นกบสูตรน้อง
ใจอันไหนต่อกระแดก
ตำให้มันละเอียดก่อนตำป่นกบให้ละเอียดก่อน
กระพริบกระพริบใจอันไหนด้วย
อ่าใส่ อ่าตัวนี้มีหยังแน่มีข้าวคั่ว
แม่เขากลัวพี่น้ำตาล
ชูรส
จุล
ผงนัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อผงนัวเด้อค่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอ่าเทลงไปอู้ซอยกันขยันขันแข็งเด้อค่ะพี่น้องโอ้พอแล้วพอแล้วอ่าตำป่นเด้อค่ะพี่น้องตำป่นกบสู่พี่น้องสู่ไอ้พ่อสู่แม่กินเด้อค่ะพี่น้องเด้อโอ้ยได้เวียกคักเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ตำป่นกบเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยแซ่บคักเลยน้ำลายแตก
มาใจ
<laughs> อ่ะอ่ะตำค่ะอ่ะหยอดน้ำตาลใส่น้ำปลาใส่นิดนึงบอนี่ย้อนน้ำปลาใส่กันน่ะน้ำย้อนน้ำปลา
อะไร บ่มีอ่ะหนูจะเอาอันนี้ออก
ยังยังไม่เสร็จไงอ่ะหยอดน้ำปลาใส่นิดหน่อยโอ้ใส่น้ำปลาอ่ะพ่อพ่อมันสิเข้มอืมพอแล้วอ่าอ่ะเอาน้ำน้ำมาใส่อ่ะตำให้ก่อนตำตำก่อนอ่ะตำให้เข้ากันโอ้ตำไปอ่ะอ่ะปีใหม่ปีใหม่ไปเอาจานมาใส่เร็วมันเสร็จแล้วโอเค
เอาใจอันที่ว่าไหนเจ
อ่าไม่มิ้นใส่น้ำไม่มิ้นใส่อ่ะใส
ใจ่ร้ายเลย
บ่ต้องใส่หลายใส่อันใส่น้อยๆ
เฮ้ย เจ็บร้ายก็ใจร้าย
เออแซ่บหลายก็ใส่หลายปีใหม่ไปเอาจานมาใส่ปะ
ถ้าเจ็บร้ายก็ใจหน่อย
อ่ะอ่า
เดี๋ยวลองแกะ
อ่า
สิ
เอออ่ะตำก่อนตำก่อนเบิ่งว่ามันอวดตัวบ่มันอวดตัวอย่าให้มันเป็นน้ำได้ให้มันอวดตัวอวดตัวอืมเบิ่งสิพาไปเบิ่งป่นกบเด้อค่ะพี่น้องอุ้ยน่ะเบิ่งล่ะโอ้โอ้เป็นตาแซ่บเด้อค่ะป่นกบบักพริกใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่มากินป่นกบนำกันค่ะพี่น้องเด้อมากินป่นกบนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อจ้าพี่น้องป่นปลากระเซ็ดแล้วเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อนี่ป่น
มัว นี่ หนูตบตัว
ป่นกบไหมป่นกบเด้อค่ะพี่น้องเด้อมากินป่นกบนำกันจ้านี่จ้ะ
หนูไม่บตัวแม่
โอ้ นี่ นะเป็นตะกินแห้งเลยค่ะมากินป่นกบนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพบกับช่องมิ้นใหม่
ท่านผู้ชม วันนี้ ตาเด
Channel
จ้ากินป่นกบกันเด้อค่ะพี่น้องเด้
ได้
ครับวันนี้มากินข้าวน้ำกันข้าวแลงนำกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อป่นกบครับป่นกบ
อ นี่ป่นกบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับ
ป่นกบไผเฮ็ดไผเฮ็ด
ป่นกบ ไปไปเห็นยงลูกเกิน
ได้แม่
โอ้
อืมน้องหมิงกับน้องใหม่
จับปีใหม่
อู้เก่งมา
มีไข่ดาวนะ ไข่ดาวกับทอดปลาทูนำ
น้องมินกับน้องไม้เก่งมากเลย โอ้โหนี่น้องมินน้องไม้เด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อนี่
แม่เมียมาขึ้นมา
นี่จานกบเต็มจานบูลู่เด้อค่ะกบสามโตเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่
แม่จ๋าเมียเมีย
มากินนำกัน อืมนี่ผัก ผักลวกเด้อค่ะพี่น้องผักลวกหลายๆเต็มเต็มเต็มจัดเต็มเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แมวนี่ก็จะมันโหจะข่วมมาซองเบิ่งหนัง
อันนี้
อืม
นี่มันมาซองเบิ่งหนัง
เอามันก็ได้กินเนาะ กินคนกินหญ้ากินอย่างนี้ ไม่ได้กินมันก็เลย
อืมหนูไม่เจียงห้อง อืม อืม
อืมฝีมือ ในการเนี่ยเนาะ
ป้าป้าแม่มาบอกวิธี
ฝีมือน้องมิ่งใน
อืมแม่มาบอกวิธีแต่ลูกตำบอกคะ ลูกตำแล้วกูลูกกระปรุงบอก
แม่จะ บอก
อืม
แม่
แซ่บเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แม่
อืม
อืม
แม่แกคือบอก
โอ้ ย
ว่ารสชาติยอดเยี่ยมเลยนี่
อ่ะตอนหนูจะกินแบบนี้ได้ป่ะ
อืม
อย่างนอนนี่
นี่ได้สอน
จะมา แต่ละตอน
我就老牛。
ฝีมือล้วนๆเลย
อืม
อืมบักเขือกับพ่อยดีว่ะท่าน
กินข้าวเลยกินข้าว
มะเขือตั้ม แม่มาตั้มเป็น
ว่า
แหลกแล้วแล้วน้องก็ตัดแล้วแล้วน้องก็ตัดลาไปแต่ป้าแดกได้ แต่น้องตู้ แล้วแต่แม่มันน่ะเท
ป้าแดก ตรง
ลงไป
อืม
ป้าแดกเอาเป็นเป็นหมอเลย
เอา
อืม
เปิดเป็นคน
กินบ่น่ะคือลูกกินหนึ่งจานค่ะ กินบ่
ฮะ
กินบ่น่ะ เอาข้าวหรือเอาปุ่น
เอา
หมกบวบพี่น้อง
อืม
พูดเลย
บวบใหม่ๆเด้อค่ะอ่อนๆเด้อค่ะเก็บมาจากหลังบ้าน มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ป่นกบแซ่บๆ เอาขาลง ขาลง
อืมลูกที่เขา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อป่นกบแซ่บๆเด้อพี่น้อง
มันเนื้อจะไม่ละ
อืม มะเขือกรอบพี่น้อง
อืมอืม สวัสดีจ้า
กินเลยกิน
เอาหนูบ่เอาผัก หนูจะบ่เอาผัก
ไปก็ว่าอาค่ะ
ผักจะไปหมดเลย
อู้เรื่องหยัง
เอาแต่กระปุก
เอาเก็บออกนะ
คุยพี่น้องคุย ทำยังไง
ก็ผักลวกด้วยค่ะบักบวบลวกด้วย แซ่บค่ะไม่หยองเด้อ
แล้ว ยังยัง แล้ว หามือหนู อ่าอ่า อืมลอง
อืมอืม
แม่หนูบ่
อยากกระปูชีวิตยังบ่ปู
รู้ถึงหยังเลยบ่รู้ถึงอันนี้
เขาจะรอมา
รู้ถึงแต่น้ำยาข้าวปุ้นเอง
ลูกมันเทถึงจนถึงสิ
ไป
อืมหนู
เตี้ยน่ะ มันก็ กระปู
เป็นไงเขาบอกกิน
อืม
บ่เอาผักเด้อ หนูบ่เอาผัก ออกเอาออก
ไปเอาเทถึงพูดใจ
โอ้ยเอามา
เขารุ่นเนาะคนเลย ใส่อยู่ในเหียนในหยัง
มันก็ปุ่นมาได้ไหน
อืม เฮ็ดดีๆเดี๋ยวใส่เข้าไปใหม่ อย่ามักน้อง
มันนี่กินบ่ได้ก็เลยเฮ็ดกินบ่ได้เอาไปให้มันเจ้าหมกให้
ไผเฮ็ดกินเลย
คุณก็ฉีดยามันไข้ มันพร้อมเกลือก็คือหยัง
ไอ้ตก
ว่า
กินเลยนะ
อืม
ลาย บ่บ่เผ็ดเลย
โอ้ มันข้ามไงเถอะ
หนาว
สาวๆอะ
อืม
พอแล้ว
อืมเอาเอา พอยัง
อืมสำหรับอ่าวางก่อนวางก่อนมา
สีตึงๆเลยพี่น้องแบบ
พร้อมยัง
เอา
โอเคสามสองหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
นี่ยังเลย
ครับผม
นี่ยังเลย
อ่าเร็วๆพร้อมหรือยังล่ะ
พร้อม
โอเคอ่าสามสองหนึ่ง
วันนี้ค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
ขอลาไปก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
วันนี้ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ครับ
กด ติดตามกดกดกดติดตามกดกระดิ่งกด ตักตักไคกดไข่ ต้องเล่นมาได้แน่
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย